แลมโบ้ โบอาบน้ำเหรอครับ นี่โออาบน้ำนะครับอย่าหยุมมือแม่ <laughs> อาบน้ำดอกมาพึ่งพัดลมโมนะบ่ให้ เป่าขนเลยไม่แห้งเลยไม่หล่อเลยไม่หล่อเลยนะไม่หล่อเลยนะเนี่ย ไม่หล่อเลย โอ๊ย <laughs> เอาเอากอดเข้าไปกอดเข้าไปกอดเข้าไปกอดเข้า กอด ทำไมมันไม่กระดิกนะ ทำไมมันไม่กระดิก มันไม่กระดิกเลยเนี่ยไม่กระดิกเลยตึงตึงอ่ะพี่เฮงมาพี่เฮงมาพี่เฮงมาเล็บนี่แน่ กิตะแล่เน่า <laughs> อะกิตะแล่เน่าเน่าเน่า หยิบเองหยิบเองดิ อย่านะยมตะแม่นะ ยมตะแม่นะ ไอ้ยมตะแม่นะนะ เด่นทั้งเก้าอี้เอ้ยตูด <laughs> ตูดยังมาแห้งเลยอาบน้ำ เอ้ยบ่ให้เป่า อาบแล้วก็มาเลียอยู่คุณน้องอูหนูไปนั่งใส่มาอีกนั่นน่ะ ยุงกังกุ้งกังกิ้งกุ้งกิ้งกิ้งกุ้งกิ้ง แลมโบ้ไปนั่งไหนมาเนี่ยฮะ ไปนั่งไหนมา ไม่ควรแม่นะ ปวดมือหน่อยหน่อยมือหน่อยหน่อยเอามือหน่อยหน่อยเอามือหน่อยหน่อยเอามือหน่อยหน่อย เอาอันหนา อันหนา รูปหล่อ รูปหล่อตังเลยวันนี้อาบน้ำวันไหนก็ต้องรูปหล่อ หล่อได้สองวัน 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 ถ้าอาบน้ำแล้วก็จะสบายตัว แต่อาบยากคัก นี่ถูบักเกี้ยงนี่ถูบักเกี้ยง ถูบักเกี้ยงเลยเนี่ย ทำไมมันไม่กุ้ย <laughs> เอาปากปากหน่อยหน่อยเอาปากหน่อยหน่อยนะนะเหมือนแขวตัวที่อันเนอะเอาหน้าจัวจังเลยฟันเนาะฟันหน้าจัว ฟันหน้าจัวจังเลยมาพี่เฮงมาพี่เฮงมาพี่เฮงมาเล่นกับแลมโบ้แล้ว เล่นกับแลมโบ้แล้วเร็ว อืมนี่แน่นี่แน่ จุ๊บ จุ๊บ เอ้ย พี่พี่ป้าป้านะนะอาอาแลมโบ้ไม่ได้ลงคลิปสองวันเลย อืมเพิ่งมาวันนี้มาทักทายก่อนเนาะพรุ่งนี้ค่อยลงเยอะๆเนาะ เนาะเนาะ <laughs> อะเด อะเด อะยิ้มแฉ่งหน่อยยิ้ ยิ้มแฉ่งหน่อยดิ ยิ้มแฉ่ง ยิ้มแฉ่ง ไปละจ้าเพื่อนๆ คลิปนี้แค่นี้กันได้จ้า แลมโบ้บอกสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณหลายๆที่แวะเข้ามารับชมน้องๆเด้อ ที่มาทักทายมาอันนั้นน้อง น้องดื้อๆแลมโบ้ เยี่ยมโมย ไปละจ้าขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณที่เขามารับชมคลิปน้อง ขอบคุณหลายๆไล่ตาบอมุเจ้าโทษหลายๆจ้าไปละจ้าสวัสดีค่ะ แลมโบ้สวัสดีครับสวัสดีครับ ไปก่อนนะครับ ห่วงเล่นอยู่ครับ